สวัสดีค่ะนักเรียน เราจบหน่วยที่ 4 แล้วเนาะ วันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยที่ 5 ก็คือสถานการณ์สำคัญของโลกในคริสตศตวรรษที่ 21 ก่อนอื่นคุณครูก็จะถามก่อนว่าคริสตศตวรรษที่ 21 คุณครูพูดบ่อยมาก คริสตศตวรรษที่ 21 ก็คืออยู่ในช่วงคศ 2001 ถึง 2100 ใช่ไหมคะ จะอยู่ในช่วงนี้ นี่ก็คือคริสตศตวรรษ คริสตศตวรรษที่ 21 ซึ่งก็เป็นคริสตศตวรรษที่เราอยู่ณปัจจุบันนะลูก ทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลย เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดในช่วงคริสตศตวรรษที่ 21 เนี่ย เหตุการณ์แรกก็คือเหตุการณ์วันที่ 11 กันยายน ปีคศ 2001 ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่า 2001 เนี้ยมันตรงกับพศอะไร แล้วก็เอา 5 4 3 มาบวกใช่ไหมคะ ก็ได้ 4 ได้ 4 ได้ 5 ก็คือตรงกับพศ 2544 ตรงกับพศ 2544 ซึ่งเหตุการณ์ 11 กันยา 2001 เนี้ย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เรียกอีกชื่อว่า เรียกอีกชื่อว่า 911 ก็คือวันที่ 9 ไอตรงอัน 9 เนี่ยลูก 9 เนี่ยก็คือเดือนกันยา วันวัน 11 ก็คือเดือน ก็คือวันที่ 11 ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดจากความขัดแย้งทางศาสนาและเชื้อชาติ ความขัดแย้งทางศาสนาและเชื้อชาติ เรามาดูกัน การก่อการร้ายครั้งสำคัญ เกิดขึ้นเมื่อโลกเพิ่งเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 21 เหตุการณ์วันที่ 11 กันยายน ปีคศ 2001 ในเช้าวันนั้นอาคารแฝดเวิลด์เทรดหรือตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์บนเกาะแมนฮัตตัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของนครนิวยอร์ก ตึกเวิลด์เทรดเป็นสัญลักษณ์ของนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ถูกเครื่องบินพุ่งชนจนพังพินาศ ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาต้องสูญเสียทรัพย์สินและพลเมืองกว่า 3,000 คน นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่สหรัฐอเมริกาถูกโจมตีบนผืนแผ่นดินใหญ่ของตน พูดง่ายๆก็คือถูกพวกอิสลามหรือมุสลิมอ่ะเอาเครื่องบินพุ่งชนตึกเวิลด์เทรด เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะ เราดูคร่าวๆไปก่อน ผู้ก่อการร้ายชื่อว่าขบวนการอัลเคดา ได้จี้เครื่องบินโดยสารของสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์จำนวน2ลำ พุ่งเข้าชนอาคารแฝดเวิลด์เทรดหรือตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ ภาพซ้ายที่เราเห็นนะคะ ส่วนเครื่องบินโดยสารสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ลำที่3พุ่งชนอาคารเพนตากอนซึ่งเป็นที่ทำการของกระทรวงกลาโหมในรูปภาพขวา เดี๋ยวการเกิดเหตุการณ์นี้จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดกี่เหตุการณ์เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ดูกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่า รูปภาพด้านซ้ายที่เราเห็นเนี่ยนายอุซามะบินลาดินผู้นำขบวนการอัลเคดะซึ่งเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่กระจายตัวอยู่ทั่วโลกเป็นมุสลิมหรืออิสลามนะคะ ผู้ที่สหรัฐอเมริกาสงสัยเกี่ยวกับการโจมตีในวันที่ 11 กันยาชื่อว่าอุซามะบินลาดิน และขบวนการอัลเคดะหรืออัลกออิดะก็ได้ ซึ่งเป็นองค์การก่อการร้ายที่มีเครือข่ายทั่วโลก จากรายชื่อผู้โดยสารของเครื่องบิน4ลำก็พบชื่อบุรุษ 19 นายที่เป็นผู้จี้เครื่องบิน ซึ่งส่วนใหญ่ใน 19 นายเนี่ยเขาอยู่ในขบวนการอัลเคดะทั้งสิ้น ก่อนเกิดเหตุการณ์ในวันนั้น นายอุซามะบินลาดินได้ใช้วิดีทัศน์หรือวิดีโอและเอกสารปลุกเร้าสมาชิกของตนว่าการโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนั้นน่ะเป็นเรื่องที่ชอบธรรม ผู้ที่ต้องเสียชีวิตในการปฏิบัติงานถือว่าทำงานตามคำสั่งของพระเจ้า เขาก็คือปลุกระดมอ่ะกอกหูพูดง่ายๆกอกหูว่าถ้าใครทำเป็นคนอยู่ในเครื่องบินนั้นที่พุ่งชนอ่ะก็จะได้แบบทำตามคำสั่งของพระเจ้านะเพราะเราแบบไม่ถูกกันกับอเมริกานะมุสลิมกับคริสต์ไม่ถูกกันนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้เรามาดูเหตุการณ์การชนตึกเวิลด์เทรดนะลูกเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มรูปให้สักครู่นะคะเอ๊ะอ่ะโอเค เรามาดูก่อนเกิดเหตุการณ์ รูปภาพซ้ายเนี่ยก็คือตึกเวิลด์เทรดที่สวยงามเป็นสัญลักษณ์ แต่อันนี้คือตึกรูปขวานี่คือตึกเวิลด์เทรดที่โดนเครื่องบินชนแล้ว เรามาดูเหตุการณ์ที่1เวลา 8:46 น.เครื่องบินโบอิ้งเครื่องบินโบอิ้ง 767 สายการบิน สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ อเมริกันแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ 11 อันนี้คุณครูบอกละเอียดเลยนะลูก เที่ยวบินที่ 11 บินตรงมาจากบอสตัน มองเห็นเนาะ บินตรงมา อันนี้คือเหตุการณ์ที่ 1 นะ บินตรงมาจากบอสตัน พุ่งเข้าชน พุ่งเข้าชน ตึกเวิลด์เทรด พุ่งเข้าชนตึกเวิลด์เทรดนี่นะลูก รูปภาพที่เราเห็นเนี่ย พุ่งเข้าชน ตึกเวิลด์เทรดทางเหนือ ที่ชั้น 93 ถึงชั้นที่ 99 ด้วยความเร็ว ด้วยความเร็ว ด้วยความเร็วเท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก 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 ด้วยความเร็ว 490 ไมล์ต่อชั่วโมง พุ่งชนด้วยแรงสูงมาก ก็คือวิ่งชนด้านทางทิศเหนือ ตู้ม วิ่งชนเข้าตรงนี้ ตู้ม เวลา 08.46 ต่อมา เวลาอันที่สอง เวลา 9 นาฬิกา 2 นาที สายการบิน สายการบินอะไรลูก เรามาดูย้อนกลับมาดู ลำที่สอง สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ 175 บินจากบอสตันอีกเหมือนกัน บินจากบอสตัน ชนตึกเวิลด์เทรด ชนตึก ที่ชั้น ลำแรกชน 93 ถึง 99 ใช่ไหมลำเนี้ย ชนที่ชั้น 77 ถึงชั้น 85 ด้วยความเร็ว 500 ไมล์ต่อชั่วโมง โหดร้ายมากเลย และทีเนี้ยตรงนี้นะคะ เราดูตรงนี้นะ ปื๊ด 9.02 พุ่งเข้าชนทางทิศใต้ 8.46 พุ่งเข้าชนทางทิศเหนือหลังจากนั้นเวลาผ่านไป ทางทิศใต้เวลาประมาณ เวลาผ่านไปจนถึง 9.55 ถล่มหมดแล้ว ส่วนทางทิศเหนือเวลาผ่านไปนานพอสมควร ประมาณ 10.28 ทิศเหนือก็ถล่มลงมา หลังจากนั้นนอกจากจะเกิดเหตุการณ์เครื่องบินสองลำชนซ้ายชนทิศเหนือทิศใต้แล้วยังเกิดเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือ เหตุการณ์ที่รัฐเวอร์จิเนีย สายการบินอเมริกันแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 77 ชนตึกที่ทำการกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาหรือที่เขาเรียกว่าแพนตากอน ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเวลา เกิดเวลา 09.40 นี่นะคะ เราจะนับว่าให้มันเป็นเหตุการณ์ที่ 3 เนาะ ไม่จบอีก เขายังไม่จบเกิดเหตุการณ์ที่ 4 อีก เกิดที่รัฐเพนซิลเวเนีย สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ 93 ชนทำเนียบขาวหรืออาคารรัฐสภาของสหรัฐอเมริกา แต่ไม่ได้ชนทำเนียบขาวทีเดียว เพราะว่าในระหว่างนั้นน่ะเกิดการต่อสู้กัน เกิดการต่อสู้ของคนในเครื่องบิน เขาจะขับชนทำเนียบขาว แต่เกิดการต่อสู้ของคนในเครื่องบิน สุดท้ายเครื่องบินก็เลยไปตกที่เมืองซอมอร์แซกแทน จะชนทำเนียบขาวแต่มีคนต่อต้านอะไรเงี้ย ก็เลยไปตกที่ ซอมอแซกรัฐเพนซิลเวเนีย โอเค ทีนี้เรามาดูว่า เหตุการณ์เนี้ยมีผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ เหตุการณ์ที่ 1 พุ่งชนตึกเวิลด์เทรดทางทิศเหนือมีลูกเรือเสียชีวิต 11 คน ผู้โดยสาร 81 คน เหตุการณ์ที่ 2 ตึกเวิลด์เทรดใต้ลูกเรือ 9 คน ผู้โดยสาร 56 คน เหตุการณ์ที่ 3 อาคารเพนตากอนใช่ไหมคะ หรือกระทรวงกลาโหม หรือกระทรวงกลาโหม อันนี้ก็คือมีลูกเรือเสียชีวิตเท่าไหร่ลูก 6 คน ผู้โดยสาร 58 คน ส่วนเหตุการณ์ที่ 4 ก็คือตกที่รัฐเพนซิลเวเนียจะพุ่งชนทำเนียบขาว แต่มีคนในเครื่องบินแบบขัดขวางต่อสู้กัน ก็มีลูกเรือเสียชีวิต 7 คน ผู้โดยสาร 33 คน สรุปการเสียชีวิตจากเหตุการณ์911 สรุป การเสียชีวิต จากเหตุการณ์ 911 รวมทั้งสิ้น 2,977 คน เสียชีวิตตอนที่วิ่งชนตึกเวิลด์เทรด 2,600 คน ตึกเพนตากอน 125 คน บนเครื่องบิน ที่นั่งมาที่จะไปตกที่เมืองซอมอแซก และก็กระทรวงกลาโหม 246 คน และก็ผู้สูญหาย 24 คน โอเคค่ะ สรุปง่ายๆ เหตุการณ์911 ก็คือการทะเลาะกันของอิสราเอลกับประเทศอเมริกา ในสมัยนั้นก็คือจอร์จ W. บูชกับบินลาดิน โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ